สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube กันสร้างทั้งหลายมื้อนี้เนาะทางลูกค้าเพิ่นก็ได้เอารถเข้ามาทางห้านเนาะเป็นเอ่อโครงทูมหรือว่าโครงโกบเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นโครงสร้างลาซาพี่น้องเอ้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสร้างลาซา สร้างลาซา เอส ซี ไอ ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่น เอฟ ซี ดี เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็น เอส ซี ไอ ว่าซั่นเป็นโครงโกบเนาะพี่น้องเนาะเพราะทางลูกค้าเพิ่นก็ได้เอารถเข้ามาทางห้านนี่อาการเนาะ เออรถนี่ก็ บ่แห้งเด้อพี่น้องเด้ออาการนี่บ่แห้งว่าซั่นเนาะและก็ทั้งสายมันนี่ก็สิมีเออปัญหาเนาะพี่น้องเนาะสร้างก็ได้ ถอด ออกมาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะสร้างก็ได้ถอดออกมาเบิ่งแล้วก็สิมีอาการอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทั้งสายนี่ก็ เสียแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออแล้วก็สร้างก็สิได้เช็คเบิ่งทั้งเออสุดแผ่นคลัตช์ว่าซั่นก็
แต่ ขายประตูมามันนี่แล้ว
ได้ถอดแล้วก็ได้เอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาการหรือว่าทั้งสาเหตุรถบ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ไป มา
รถบ่แห้งนี่ก็สิมีอาการทั้ง
ได้อยู่รถไถรถ
ภายใน เนาะหรือว่าแผ่นคลัตช์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทั้งลูกค้าได้เพิ่นก็ได้ไป ใส่เพิ่นก็ได้บอกให้ทั้งสร้างว่ารถนี่บ่แห้งแล้วก็มีอาการแบบ
มันสิขายนะ
บ่บืนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไปบ่ค่อยได้
ขายอยู่ ถามแล้ว ยืน
เออ อันเล็กๆน้อยๆก็อยากติดก็อยากคาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะสร้างก็ได้รื้อ
ขาย
เออหรือว่าได้
เอาชิง
ถอดออกมาเบิ่งอาการหรือว่าสาเหตุของมันนี่ก็
ชิงตัวก็เอานะ
ขี้สนิมหรือว่า เออสิมีน้ำเข้าเด้อพี่น้องเด้อทั้งในกระบอกแผ่นคลัตช์เนาะเออสร้างก็ได้ถอดออกมาแล้วก็ฮู้สาเหตุแล้วก็สิได้ ขัด
ถึงบุติ่งนะ
เนาะแล้วก็สิได้
บืนเด้อเฮ้ยว่าบืนเช้าเด้อว่ะ
ทำความสะอาดเนาะแล้วก็สิได้ขัดทั้งแผ่นคลัตช์อีกทีนึงแล้วก็สิได้ล้างทั้งกระบอกชุดแผ่นคลัตช์
บืนเช้าเด้อเฮ้ยว่าคำมันนั่นว่า มันว่าสิมามานี่แล้วอ้น
แล้วก็สิได้ประกอบเบิ่งเนาะเพราะว่ารถนี่อาการนี่ก็
ไปมาสวยแล้วว่ะ บืนเช้าเด้อเอิมน่ะ
แผ่นคลัตช์นี่ก็สิมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้ง
เมียน่ะ ผมมีกระเป๋าได้บ่มีเมื่อกระเป๋ากระเป๋าอยู่ที่ว่ะ
เออในกระบอกนี่ก็สิมีทั้งน้ำและก็มีทั้งขี้สนิม เออแล้วก็เฮ็ดให้รถนี่บ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แล้ว
เราว่า
และก็อาการของมันนี่ก็สิ
เราเห็นเรามาแต่เช้า
เอาขายแล้วก็ขายอยู่บืนเช้าเด้อเฮ้ยเออมันสิแหละ
บ่ค่อยไปว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ค่อยแห้งแล้วก็เข้าเลขเด้อพี่น้องเด้อเวลาเขาเกียร์ว่าซั่นเนาะ
ทำไม
เออ
ว่า
ทางลูกค้าเพิ่นก็ได้แนะนำมาว่าเขาเกียร์นี่ก็อยากยากเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้รถนี่ บ่ว่างว่าซั่นเนาะก็สิเฮ็ดให้ทั้ง เอ่อแผ่นคลัตช์นี่เนาะบ่ว่างว่าซั่นแหละเวลาเฮาเอ่อเวลาเขาเกียร์นี่ก็สิทำให้ ยากเนาะพี่น้องเนาะเออเพราะว่ารถนี่มันก็บ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อและก็สร้างก็สิได้รื้ออาการออกมาและก็สิได้เช็คเบิ่งเออทั้งชุดแผ่นคลัตช์เนาะเออชุดแผ่นคลัตช์และก็สิได้เออเช็คและก็สิได้ปรับสายอีกเทื่อนึงเพราะว่ารถเฮานี่ก็
ขายแล้วเจ้าก็บอก
เออสิมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะเออ อาการเขาเลขแน่ว่าซั่นเนาะเขาเลขนี่ก็อยากยากเด้อพี่น้องเด้อ อยากยากในจักหน่อยเนาะก็อยากมีปัญหาเอาสร้างก็สิได้เอ่อทำความสะอาดและก็สิได้เช็ค
ขายบ่ทั่วสองใดดิ
เบิ่งสุดแผ่นขัดซะก่อนเนาะทำความสะอาดกระบอกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทั้ง
คิดได้อยู่ตารถมันนะ
สุดแผ่นขัดนี่ก็เปื้อนสกปรกหลายพี่น้องเลยนี่
แจกแล้วรถสอง
แต่ว่าสร้างก็ได้ล้าง
รอหาลูกค้าใครก็ว่าขาย
ทีนึงแล้วอีกก็สิได้ล้างอีกรอบสองเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็สิได้ล้างใหม่ทำความสะอาดใหม่เพราะว่าตัวนี้มันก็
เบิดแล้วบอกบ่ได้ แจ้ง ขายลายเลย
สิเปื้อนสกปรกน้ำเข้าเต็มพี่น้องเลยเนาะ อาการของมันนี่ก็
แม่นบ่
เอาสร้างกาถือว่าได้ ทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดแผ่นคัดแล้วก็ ล้างกระบอกสุด แผ่นคัดเนาะทำความสะอาดเป็นที่ห้อยสร้างกาสิได้ประกอบเข้าเบิ่งและก็สิได้เช็คเบิ่งเพราะว่าทั้งอาการของรถเนาะพี่น้องเนาะก็ เอ่อการรถก็บ่บ่ว่างแน่เพราะว่ารถก็สิมีอาการเนาะหรือว่าสิได้เช็คเบิ่งทั้งไอ้สุดแผ่นคัดอีกเทื่อนึงเนาะแต่ตอนนี้ก็เราสิได้ประกอบเข้าเบิ่งก่อนว่ามันได้หรือบ่คันบ่ได้ก็สิได้เช็คอีกเทื่อนึงเพราะว่าทั้งลูกค้าว่ามันเข้าเกียร์ก็ยากยากเนาะพี่น้องเนาะเข้าเกียร์ก็บ่ได้เพราะว่ารถนี่ก็บ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ก็สิได้ประกอบเข้าเบิ่งแล้วก็สิได้ เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าสิได้เฮ็ด ให้ทั้ง ลูกค้าแน่เพราะว่ารถมันก็สิมีอาการบ่แห้งและก็ บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะเอาก็สิได้ประกอบมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อวิธีการประกอบเนาะ มาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อสร้างก็สิได้ประกอบตั้งสุดแผ่นขัดสกอตเนาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็ อยากสีมืดๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าก็สิมีทั้งบรรยากาศฝนตกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อก็สีครึมๆแน่เนาะเออเอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สร้างการสิได้ประกอบสุดแผ่นขัดเข้าสกอนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้ เออเอาเข้าเบิ่งก่อนว่ารถมันสิได้บ่ก็ยังบ่ทันรู้สาเหตุเนาะพี่น้องเนาะ เออหรือว่าสิเป็นทั้งอาการทั้ง เออสุดแผ่นขัดเด้อพี่น้องเด้อประกอบสุดแผ่นขัดสกอน เอาบางเทื่อก็ ที่บ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ เออบางเทื่อก็ เสียงก็สิบ่ดังก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube บ่าวสีทา channel มื้อนี้เนาะ เอาบางเทื่อก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงมันก็อยากดังแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าทั้งเอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแหน่จักหน่อย โอเคพี่น้องก็ถือว่าได้ประกอบสุด
ไปแล้วยังมันอยู่อีทอง
แฟนคัดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเขาแล้วก็สิได้ให้ทั้งสร้างเพิ่นเนาะและก็
ถ้ามันอยู่ไกลแล้วยังมันอยู่เนาะ
เอ่อได้ประกอบเข้า ในตัวโค้งแล้วก็สิได้เช็คเบิ่งทั้งอาการ เนาะเพราะว่าเอ่อสิมีทั้ง
เปิดไป
เอ่อเขาเลขก็ยากยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าก็ติดขัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้ง
มันมาอยู่แต่แรกนี้
เอ่อสร้างก็สิได้เช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงเอ่อตอนนี้ก็กำลัง
ถามดูแบบนี้ ถามลูกก่อน
เอ่อประกอบชุดแผ่นคัด
เปิดก่อน
เนาะทางสร้างเพิ่นก็กำลังถอดชุดแผ่นคัดแน่
เลย
เออ
ถามขายเราเป็นยังบ่ได้ครับมัน
มื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศก็
ไปพูดแล้วป่ะนี่
เอ่ออยากสีมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะฝนก็ตกแฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะบางเทื่อก็สิบ่ได้ยินเสียงเนาะก็ สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย เพราะว่าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เอ่ออาการก็อยาก เอ่อเป็นดุแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพราะว่าเอ่อพวก สร้าง ลาซาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมผมมันนะ
เอส ที ไอ ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเออก็อยากมีปัญหา
ย่างไป
ดุ เอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสร้างก็กำลังเนาะพี่น้องเนาะกำลังคันเอ่อสุดกระบอกเป็นคัดก็สิได้ประกอบเข้าในตัวโครงอีกเทื่อนึงแล้วก็สิได้กวดเบิ่งเพราะว่าทั้งอาการนี่ก็สิได้บ่หรือว่าสิ ดีบ่ก็ยังสิได้เช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าสิมีปัญหาเอ่อทั้ง เกียร์แน่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่างว่าซั่นหรือว่าบ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อเอาหลังจากประกอบสุดแฟนคัดแล้วก็สิได้ประกอบเข้าในตัวโคมเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าเอ่อ หลังจากประกอบแล้วก็สิได้เอาเข้า ในตัวโค้งแล้วก็สิได้เช็คเบิ่งเทื่อนึงเนาะก็สิได้ขับแล้วก็สิได้ลองเบิ่ง ว่ามันได้บ่ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะแน่นจักหน่อยเนาะ เอาหลังจากเอาเข้าแล้วก็สิได้ขันน็อต แล้วก็สิได้เช็คได้ตึงสายเบิ่งก่อนแล้วก็สิได้ลองเบิ่งเพราะว่าทั้งไอ้ตัวนี้ ว่ามันได้บ่ เพราะว่ารถนี่อาการของมันนี่ก็บ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ได้เช็ค เบิ่งอีกทีนึง สีลมๆหน่อยนึงว่ะ เดี๋ยวเอาก่อน เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็ติด ก็สิได้เอาแวนล็อก เขาแล้วก็สิได้ขันน็อตอีกทีนึง เอาหลังจากเอาสุดเอกระบอก เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้ขันน็อตเบิ่งเนาะแล้วก็สิได้เช็คเบิ่งเพราะว่าเออทางซ้ายนี่มันก็สิได้บ่ เพราะว่ายังบ่ทันได้ เข่งหรือว่ายังบ่ทันได้ตึงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง ขันเข้าซะก่อนเนาะ ขันเข้าให้มันแน่น แล้วก็ลองเช็คเบิ่งว่ารถนี่มันสิได้บ่เพราะว่าอาการรถนี่ก็ มันบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่แห้ง แล้วก็สิได้ลอง เช็คเบิ่งดึกเบิ่งสายมันซะก่อน เอาคือสิได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาการของรถนี่เมื่อก่อนเนาะ นี่เมื่อก่อนนี่ ใส่เกียร์ ยกขึ้นมาพักแรกเนาะหรือว่า พักตะนิดนี่บ่ว่างเลยพี่น้องเด้อแต่ตอนนี้เนาะ รถนี่ก็ว่างแล้วพี่น้องเลย นี่เห็นบ่เพราะว่ารถนี่เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นมานี่แล้วก็มันสิเฮ็ดให้รถนี่ว่าง ก็สิหมุนได้นะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนนี่หมุนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อติดเลยเพราะว่ารถนี่เนาะ บ่ว่างแต่ตอนนี้ว่างแล้วพี่น้องนี่ นี่คือสิได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสร้างก็ได้ซิก ละเอียดเนาะเพราะว่าทั้ง รถตัวนี้มันก็สิมีปัญหา บ่แห้งแล้วก็เฮ็ดให้รถนี่บ่ว่างเนาะเพราะว่าสิมีอาการทั้งสายแน่เพราะว่าสายนี่ก็ แตกเนาะหรือว่า หักขาดแล้ว เอาคือสิได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไอ้ตัวนี้เนาะก็ถือว่าสร้างก็ได้ซิปก็ได้แปลงได้ก็ได้ ล้างได้ถอดเนาะก็ถือว่าได้แล้วเอาโอเคนะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเพราะว่าไอ้สาเหตุหรือว่าอาการของรถคันนี้เนาะเขาก็ได้ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าทั้งอาการของรถนี่เพิ่นก็ได้เอามาทางห้างนี่เพราะว่ารถนี้ เวลายกขึ้นเนาะ พักแรกหรือว่าพักกลางๆนี่เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้รถนี้บ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดให้รถบ่ว่างเนาะเพราะว่าในคันเขาเลข คันเขาเลขแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้รถนี้ยังไปได้อยู่เนาะเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะสร้างกายสิได้ลองให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่า ในรถนี้เข้ามาทางห้างนี่ก็ถือว่า ได้เฮ็ด แล้วเรียบร้อยเนาะก็สิได้ลองให้ทั้งพี่น้องเบิ่ง เอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หักเอ้ย เอามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะรถทำงานตอนนี้ ครับก็ได้ทำงาน นี่นำมาไปสั่งมาใกล้ๆ เดี๋ยวคน เมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศของรถ เข้าเลขพี่น้อง เวลาเข้าเลขนี่รถมันจะไป เนาะเมื่อก่อนนะพี่น้องเด้อเมื่อก่อนเนาะเข้าเลขนี่รถจะไป แต่ตอนนี้มันบ่ไปแล้วพี่น้องเพราะว่าช่างก็ได้เช็คและก็ได้แปลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะเอาไปลองเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันได้บ่ แต่ก่อนรถนี่บ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เริ่ม อยู่พี่น้องเนาะ แล้วก็ถอยมันกัน บ่ไปแล้วก็บ่ถอยบ่เดินหน้าเดินหลังเด้อพี่น้องเด้อ เอาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกยากทางลูกค้าเพิ่นบอกว่าเขาเรียกยากเนาะ เออเอาทางกลางก็ถือว่าได้ เอา เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะเออรถสร้างลาซา เอส ซี ไอ เด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าได้ประกอบสำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเออ ก็ถือว่าจบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆคนใดที่ยังบ่ทันได้เข้าใจและก็อยากเข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube บ่าวสีทา channel ก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเออและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางบ่าวสีทาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ